โอ้ my god ทุกคนวันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้เนาะเห็นเราเปิดคลิปมาแล้วถังอยู่ตรงกลางหน้าจอแบบนี้และไม่มี skin มันจะเป็นไปอะไรไปไม่ได้นอกจากประดับ rank จ้า โอ้ my god ประดับ rank ถังเนาะทุกคนในวิดีโอ preview วิดีโอโปรโมทประดับ rank ซีซั่นนี้ก็คือเวอร์ที่สุดที่ฉันเคยเห็นแล้วแหละที่เป็นประดับม่วงอ่ะคืออันประดับของถังนี้เนาะก็คือแบบเฮ้ยมันเหมือนเอลซ่า มันสานฝันนะมันเหมือนเอลซ่า แบบอุ๊ยอยากเล่นอะไรแบบเนี้ยเราไปดูกันดีกว่ามันจะเอลซ่าสมใจเหมือนใน preview ไหมไปดูกันเลย ไหนดูซิมันจะเอลซ่าสมใจไหมจ้าโอ้ my god เข้ามาแล้วครับนครที่ไม่เคยหลับไหลกับน้องถังนะจ๊ะหรือว่ายามหมายเลข26เนาะก็คือแบบอุ๊ยเห็นในคลิป preview แล้วแบบประดับคือเลิศเกินฟินมากเดี๋ยวนะเจอใครเนี่ย สวัสดีค่ะว้ายเขาฉีกไปไหนแล้วอ่ะ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโยนไปก่อนค่ะไหนดูซีเอฟเฟกต์ preview มันเลิศขนาดไหนนะอ๋อ ฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นแบบนี้งง ทำไมมันไม่ตรงปกเลยทุกคนเหี้ยมาก มึงใน preview อ่ะแล้วระเบิดน้ำแข็งคือแบบใหญ่มาก อีนี่โดนระเบิดไปงงอ่ะ ไม่ตรงปกเขาเรียกว่าจกตานะคะตามอยไปตามอยไปตามอยมาจ้าอีดอกงงมากในระเบิด preview ก็คือแบบระเบิดใหญ่มากแต่อีนี่มันจะดูดโอ้ยให้มันดูดไปไหนซีมึงจะรอดไหม อีนี่ก็หน้าด้านจะเลยปั่นอยู่แล้วแหละดีไปอีดาเก๋ หยิบนี่ขึ้นมางงอ่ะทุกคนประดับมันแบบ ไม่ตรงปกเขาเรียกว่าจกตางงเวอร์ งงอ่ะทำไมมันไม่เหมือน preview เลยอ่ะ งงตอนนี้คือแบบงงงงวย <laughs> ปูกระเบื้องไปก่อนเดี๋ยวมีคนมาช่วย อย่าเพิ่งงงแต่ขึ้นเอฟเฟกต์อันแบบตอนระเบิดยังไม่ระเบิดก็ปกติเป็นแบบน้ำแข็งเนาะแต่ระเบิดออกมาทำไมมันไม่เหมือน preview อ่ะมันน้ำแข็งมันเล็กลงอ่ะทุกคน <laughs> ดูว่าเกมแบบกลัว lag หรือเปล่าเลยเปลี่ยนแบบอันเล็กๆเนี่ยตบไปแล้วก็ระเบิดตูมตูม จะได้ตายง่ายๆอีนี่เอาระเบิดไปกิน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฉี่ออกตูมเชื่อมแบบเลิศๆตบไปอีกเอา skill ปลดล็อกเนาะ เดี๋ยว เขาปั่นอยู่ตรงนู้นกันอะ อีนี่มันจะไปไหนยังไงหนูก็ไม่รอดค่ะหนูอย่าพยายามทำเลยแบบนั้นนะหนู อย่าพยายามฉีกเลยค่ะขอร้อง ยังไงก็ล้มเหมือนเดิม มานี่ค่ะอีกคนไม่สวยทำให้ฉันเสียเวลาเห็นไหมเขาปั่นไปแล้วหนึ่งเครื่องกว่าๆนะ มานี่เลยค่ะมานี่เลยค่ะนั่งตรงนี้เลยค่ะห้อง VIP บนดินเหมาะสำหรับเจ้านี่เอาไปเลย แล้วก็ ปลูกกระเบื้องไปก่อนปลูกกระเบื้องนะจ๊ะ ปลูกกระเบื้อง ชอบเอฟเฟกต์เนาะเอฟเฟกต์ตอนมันยังไม่ระเบิดอ่ะมันยังตรงปกนะแต่อีตอนระเบิดอ่ะมันไม่ตรงปกอ่ะทุกคนงงโอ้ยนอยอ่ะคลิปนี้พูดนอยเยอะไปเนี่ย ระเบิดตุบอ๋ออีนี่มึงกูนึกว่ามันจะออก มันเจอแล้วช็อกเลยอ่ะ <laughs> โอ้ my god ไหนดูสิเปิดประตูวาร์ปไปทำอะไรกันน่ะแล้วอย่างนี้ก็กลับลงไม่น่าจะมีคนมาช่วยแล้วนะ เราเดินไปฝั่งนู้นก่อน ดีกว่าเขาน่าจะเอาไปฝั่งไหนมันก็เข้าวาร์ปหนีได้อะมันวาร์ปมันไกลไงอีเก๋แบบนี้มันโกงอะ งั้นเราก็ไปพังอุ๊ยลืมปรับเวลา <laughs> เราก็ไปพังอันนี้กันทุบไปเลย ไหนดูซิ มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่มั้งตรงนู้นอะ ไหนดูสิคะว่าเครื่องนั้นใครปั่นเนี่ยเอฟเฟกต์มันเล็กอะทุกคนดูสิ เมื่อกี้มันเล็กอุ้ยอุ้ยแวะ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 เจอคนอยู่ตรงกลาง map แบบเจ็บๆจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากนี่ <laughs> ก็คือแบบ น้องคราวจ๋า เห็นแล้วมันแบบขี้หูขี้ตาทุกคนปกติก็คือแบบประดับใน preview แบบโหแบบใหญ่มากอ่ะใครยังไม่เห็นไปดูในช่องก็เหมือนจะลงไว้เนาะแบบรีวิวประดับแบบก่อนแบบมันจะมาซีซั่น S31 S31 ตุบเอาเก๋หนูทำอะไรอ่ะยืนมองเพื่อน <laughs> ควันเสายายควันมาก เหมือนผีหลอกเลยเมื่อกี้ผีปีศาจน้องเก๋เนี่ยก็นั่งไปก่อนค่ะน้องคราวเดี๋ยวแล้วก็ปลูกกระเบื้องไปก่อนนะคะไอเริบ ถังมันเป็นตัวเฝ้าอยู่แล้วว่าทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าจะแบบเล่นยังไงอ่ะแล้วก็ ต้องเฝ้าไป มาดูกันว่าใครจะเข้ามีใครไหมเหมือนเครื่องนาอิบจะเสร็จแล้วนะนี่น่าจะเป็นเครื่องของเก๋ปะ อุ๊ยอุ๊ยเนียนมากเลยค่ะน้องนาอิบเนียนมากเนียนมากไม่เห็นเลยว้ายมันหายตัวเข้ามาทุบไปเลยโดนระเบิดไป อ้าวเก๋ <laughs> วาร์ปมาอะไรอ่ะเพื่อนตายแล้ว <laughs> เก๋ก็คือน่าจะเปิดวาร์ปมาช่วยเพื่อนให้ออกแต่เพื่อนน่าจะไม่ได้ออกละค่ะโดนตุบก่อน เดี๋ยว เก๋ไปไหนนะทำไมหูไม่ขึ้นแล้วเนี่ยอีกาขึ้นอีกาขึ้นไปไหนเนี่ย หูหายอีกแล้วอ่ะมันเดินสวนหรือเปล่าอุ้ยอ้าวมันไม่ได้สวนมันปั่นอยู่ตรงกลางค่ะระเบิดไปก่อน อุ้ยไม่น่าโยนไปเลยอ่ะมันหนีแล้วนะ เราน่าจะแบบสะเอ๋เนาะ ไม่น่าโยนเลยนาอิบจริงๆด้วยพี่นาอิบขา โยนระเบิดไปกันเนาะ moonwalk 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 สวัสดีค่ะจ้าเอ๋จิงกระเบลโดนระเบิดเชื่อมไปอุ้ยล็อกหลบว่ะอีนี่หลบแบบดิจิตอลเหรอมึงอะกลับมานี่เดี๋ยวนะน้องนาอิบพี่จะไม่ให้หนูรอดหรอกยังไงก็ตายค่ะไม่ต้องหนีน้องนาอิบ นี่อย่าหนีเลยจ้าลูกอย่าหนีเลยชีวิตหนูหาไม่อุ้ยมันหนีจริง <laughs> มันมีปลอกแขนเหลืออยู่หรอเมื่อกี้ยังเห็นสายไม้กระทาน่าจะสลับมาหรือเปล่าน้อยอ่ะ หนูขึ้นรถไฟไหมลูกขึ้นรถไฟเหรอหนูขึ้นรถไฟใช่ไหมอย่าหลอกนะเพราะว่าเคยเจอ อุ้ยขึ้นรถไฟจริงๆเคยโดนเจอหลอกอ่ะแบบแล้วนอยอ่ะแล้วแบบ <laughs> มันวิ่งไปไหนไม่รู้เรามายืนดักแล้วมันไม่ลงสักทีอ่ะ ไหนดูซิอุ้ยโยนระเบิดมาเร็วแกน้องนาอิบอุ้ย body block ไม่ได้ยังไงหนูก็ตายค่ะไม่เหลือเนาะตูมตบตึก ตายไปเลยค่ะไหนดูซิเก๋เก๋เพิ่งปั่นเครื่องเมื่อกี้เสร็จ เครื่องบ้านเดี่ยวปะน่าจะจำไม่ผิดเนาะ เดี๋ยวนะเราก็วางไว้ตรงนี้ไปก่อนเลย เก๋มันก็น่าจะไปไหนได้ไม่ไกลหรอกน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละเปลี่ยนไปปิปเปอร์ก่อน วองอุ๊ยนั่นไงไปได้ไม่ไกลจริงๆด้วยอยู่ตรงนี้เองไปไหนคลาน้องเกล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  ระวังปิปเปอร์ไว้กัน นี่ท่ออยู่ตรงนี้ด้วยลด ไหนดูซิว่าคนนั้นคือใครเอาท่อแมงสาบมันน่าจะไปสุสานหรือเปล่าวะ ไหนดูอุ้ยมันไม่ได้ไปสุสานมันไปช่วยเพื่อนระเบิดระยะไกลโดนก็บ้าแล้วตรงนี้ <laughs> ตูม อุ้ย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 อ๋อระวังอะไรเนี่ยระเบิดอะไรมันต้อง <laughs> วางระเบิดมาก น้องเก๋ขาจะไปไหนเอ่ยว้ายอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย ทำไมมันสตันนานจังเลยเก๋เธอจะไปไหนเอาระเบิดไปกินแล้วก็ตุบ ตุ้ม <laughs> ตลกอ่ะ ตลกอ่ะ โอ้ยนาอิบเธอมาถอนอะไรปีเปอร์แถวนี้ หือเธอมาถอนอะไรเธอมาถอนอะไรนี่นี่นี่ค่ะไม่ให้ถอนไม่ให้หนูคิดจะลงหลุมเหรอคะไม่ได้ลงหรอก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวางปีเปอร์ไปอีกหนึ่งตัวก่อนเดี๋ยวมันมาถอนอีก นางเก๋เธอคิดว่าเธอจะรุกทันเหรอว้ายมันลุกทันจริงๆด้วย ว่าอ๋อวาร์ปทำไมไม่ดูดอ่ะ อะไรอ่ะพับไม้พินาศอ่ะตุบเธอละสอกไปไม่มีรุกเองแล้วนะคะ ไม่มีทางรอดหรอกค่ะหยิบมันขึ้นมาไม่สวยนะคะเดี๋ยวถ้าเราวางไปแล้วแบบอีนาอิบมันยื้อออกได้ล่ะเราก็วางปิปเปอร์ไปก่อนต่อให้มันจะลุกเองไปแล้วก็วางปิปเปอร์ให้มันฮิวช้าเนาะเดี๋ยวเพื่อนมันมาช่วยทันไหนดูซิหูขึ้นแถวเนี้ย มันไปไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะมองไม่เห็น โอ้ my god อ้าวหูขึ้นแล้ว โอ้ยไม่ใช่หูหายแล้วหูขึ้นอะไรอะ มันไปไหนแล้ววะงง ว้ายแล้วเสียงรถอะไรเนี่ยขี่ผ่านบ้าน ขี่เข้ามาในห้องกูเลยไหมขนาดเนี้ย อาจจะขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะคะทุกคน งงมาก ก็คือแบบ อยู่ไหน อยู่ไหนหัวขึ้นว่า น่าจะอยู่แถวๆนี้ไหมอุ้ยนั่นไง อีนางนาอิบกลับคืนมาเดี๋ยวนี้หนูคิดจะทำอะไรน่ะฉันรู้นะว่าเธอจะไปช่วยเพื่อนหยุดนะคะหยุดนะคะเจอระเบิดแบบไม่ตรงปกตูมไม่โดน <laughs> ไม่ตรงปกแล้วไม่โดนด้วยระเบิดอุ้ยอีนี่พอรักกันเหรอตายซะเถอะนี่สับสุดขีดว้า ตายห่ากันไปหมดล้อหยิบขึ้นมาเก๋ ตายหาว้ายอมแพ้เลิศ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 เอลซ่าเถื่อนมากไม่ตรงปกเวอร์ ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้อีกด้วยนะจ๊ะ ก็คือประดับสวยมากแต่รู้สึกเสียใจนิดนึงอ่ะใน preview มันระเบิดเวอร์วังอลังการมากแต่แบบได้ประดับมาแล้วมาเล่นอ่ะเฮ้ยทุกคนมันน้ำแข็งมันไม่ใหญ่เหมือนในแบบภาคอันวิดีโอโปรโมทอ่ะทุกคนแบบ โอ้ยน้อยอ่ะมันก็เลยแบบทำให้แบบอุหน่อยเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะก็ตรงปกอยู่นิดหนึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย